ส่งงานนะครับผม ไม่มีช็อตดึงนะปลาไซส์ไม่ใหญ่ ปลา โอ้ย โอ้นวลจันทร์หลายตัว โอ้นวลจันทร์ ใหญ่สู้ปากกาไม่ได้นะ ปากกาตัวมันโตนะ
ที่ไหน
ลม
ที่บ่อน่ะนะ
ปลาอะไร เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ปลานิลเปล่านินปลานิน ปลานินปลานิน นี่ก็7-8 ขีดมั้งเนี่ย
โอ้โห
เอาไว้ก่อนนะ
ไม่ถึง
มันหิ้วข้างอะ หามครับผม4 ตัวโล สวยอยู่ แหมเหยื่อเขาใช้ได้จริงๆครับเนี่ย
ป้าถุงแก้วแน่ รสชาติแก้วไม่มีผิดหวัง
เพราะว่ามันตกมาเมื่อวานนี้ สี่ถังเนาะ
สี่ถัง สี่ถังนี้ประมาณกี่โลครับอาจารย์
ถังเล็กมันก็ไม่ ลูกน้องอีก3 คน
อือหือ
ปีหน้าเดียวกันหมด
อ๋อ
ถ้าเขาว่าเขาจะมาก็จะเปลี่ยนมาคันเดียวกัน ไม่ต้องมาหลายคันหรอกขับคันเดียวกัน
หอมจริง
โอ้ขูดอย่างดีไม่มี ก้างให้สะดุดปากจานหรอกทำอย่างดี รับประกัน พักเดียวก้างติดคอก็แล้ว
อาจารย์เป็นอะไรอาจารย์เปลี่ยน
ตาเลือกเลย พักเดียวจานตาเลือก 5 เมตร ลงที่เดิม
ปลานวลจันทร์ครับ เชฟ ลาดหนึ่งแก้ว
เชฟอ้อครับผม
มาครับนานะ สนใจได้เลย
มาด่วนเลย
บ่อลุงเทียน
แต่ถ้าเห็นคลิปแสดงว่า กลับบ้านแล้ว <laughs>
อันนี้พร้อม ส้มตำข้าวเหนียวครับ แบบส้มตำด้วย เหนียวด้วย อะไรเนี่ยน้ำตกไก่โอ้โห
ไก่ย่าง
คนนี้พร้อม ครับนั่นนะทานด้วยกันครับ
กินตามเชฟจะไหวเลย
นะ
ได้มาได้กิน
อืม
อีกเก็บ
ป๋าได้กินข้าวด้วยกัน
เอาเลยครับ
มาเยอะของมาเยอะ
เลี้ยง บ้านผมก็ไม่ค่อยกิน
ลาบไม่เป็นไรแล้ว
ก็เดี๋ยวมา
ลาบนนจันทร์ เจ้าของเหยื่อมาเองไม่กินให้รู้ไปไง
อืม เดี๋ยวต้องได้ชะโดสักตัว อ๋อ เดี๋ยวต้องได้ชะโดสักตัว
กินในแดดออกมันก็น่าจะกิน เดี๋ยวมันต้องเผลอ
แดดออกสัก2 ชั่วโมงนะเราเข้าข้างในได้
ไม่น่านะ
ไม่น่าได้หรือไม่น่าเข้า
ไม่ได้
แต่มันแฉะเกิน
แต่เมื่อวานฝนตกผมก็เข้าไปนะ เมื่อวาน ตอนเย็นๆผมก็ไปดูที่ เข้าไปเนี่ยไปดูต้นไอ้กระเดาอ่ะ เดินเข้าไปนะไม่ใช่เอารถเข้าไป ผมบอกว่ามันดีกว่า สั้น รีบยาว เสียงเมื่อวานเป็นเงียบหมด เสียงเจรถเสียงอะไรต่างๆ
อืม ต้องรอใส่ผักกันนะ
เดี๋ยวแป๊บ
ไม่ต้องหาแม่ครัวยากเลยนะ
อืม
พวกผมไปนี่ มีแม่ครัวติดตามคนนึงเลย คนชอบตกปลาด้วยแม่ครัวคนนั้น ไปเขาแหลม2 อาทิตย์ กำหนดอยู่วัน
โอ้2 อาทิตย์เลยเหรอ อือหือ สุดยอด
ป๋าไปเขาแหลมประจำ
ไปประจำครับไปจนได้หมายอ่ะ
ไปจนตีกับพวกแพแล้วใช่ไหม
ใช่
พวกลองเนี่ยลองไปตกไปแล้วจะติดใจ แต่เราไม่เคยไปตกปลาเสือ เนี่ยผมไม่เคยเลยนะอ๋อตกปลาเสือ
ก็ไม่ไปกันนะปุย
ถ้าไปตกแล้วติดใจเลยนะ แต่แกนงอเลยนะเบ็ดเราไม่เป็นไรแต่ตกไป หากินบางทีเนี่ยมัน เล่นตัวใหญ่ดีตัว มันจะรุ่นนี้แหละรุ่นที่ได้นี่แหละ
มันไม่ลากเข้าตอเหรอ
มันเข้าแต่ว่า มันก็ออกได้เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยก่อน เขาจะลงไป
อย่างนี้เราต้องใช้กี่ขอขอเดียว
พายเรือลงไป
ฮะ
พายเรือลงไป
ไม่ใช้กี่ขอ
มันสองขอ
อืม
แต่ว่ามันเก็บเองเนี่ยขอก็เก็บได้ไง
อืมอืมอืม ครับครับครับ
ไม่มันเก็บข้อขอได้
เวลาโดนนะขอมันเก็บเองใช่ไหม
ได้ครับ แต่ถ้าตีอย่างนี้ไปเนี่ยตีกัน แบบมันเก็บเองได้ เนี่ย ถ้าจะตีเนี่ยมันจะเก็บเลย มันจะรูดได้อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะรูดได้เงี้ย
อืม
อืม
สองด้าน แล้วอันนี้จะมาเกาะเนี่ยพอดี เนี่ยมันจะเกาะ
อืม
จะรูดได้
อืม
เนี่ยมันจะเกาะอย่างเงี้ย
ครับครับ
เท่ากับดวงเดียวเรา เนี่ยผมก็ตีที่โซบอเนี่ย
อืม
มันก็ได้รุ่นนี้เนี่ยเบอร์หนึ่ง เอาอยู่ ถ้าเบอร์ 0.5 ไม่อยู่ ถ้ามันไปจริงๆแบบนี้ก็เอามันอยู่อันนี้อยู่
อืม เวลามันดึง
ดึงก็ติดเกาะเลย
ครับ
ไปนี่ได้ติด แบบนี้ สะพานหมูลงง่ายน้ำไม่ลึก แต่อุปสรรคเยอะ
ได้ไม่มีนั่น
อะไร
จานเนี่ยแวะซื้อ
น้ำตาล
จาน
จาน เดี๋ยวดูกล่องนี้เลย
แวะซื้อไอ้นั่นด้วยนะ เซเว่นกะว่าปกติก็มีทุกที เที่ยวนี้ไม่มีทั้งนั้น
ปกติผมเอากล่อง
ฝากล่องข้าวก็ได้อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์บอก เอาฝากล่องข้าวแล้วจะกินอะไรวะ ฝากล่อง
ปกติผมเอากล่องเกิดมาว่าที่ลูกสาวมันเก็บหมด
เดี๋ยวพอวันหลังก็ กลับไปถึงก็เกล็ดก็ไม่ได้ทิ้งเหมือนกันเนี่ย
กินยันเกล็ด
แต่เกล็ด
ถ้ารู้ว่ากินเกล็ดทำไมไม่เอาเกล็ดของตะโกะมา
โอ้โห อันนั้นเกล็ด แข็งไปหน่อย เอ๊ะแต่เกล็ดที่ใช้ได้มีเกล็ดตะโกกก็ใช้ได้นะตะเพียนอย่างเงี้ยแจ๋วเลย แต่ยี่สกไม่ได้แข็ง
แต่ผมไม่ได้ใช้หรอกของผมใช้เค้กอย่างเดียว
butter cake เหรอครับ
ครับเอาเค้ก วันเกิดนี่แหละ ถ้าไม่มีร้านก็ไปขอเขาก็ได้เขา
มัน อ๋อที่มันเป็นมันก็จะมีพวกครีมพวกอะไรพวกนี้
ไม่เราก็ตัดหน้าออกสิ
อ๋อ
มันจะเป็นก้อนข้างในอะสิ
อ๋อจานตะเนื้อมัน
ใช่เราจะเอาหน้าเอา
สุกก็มั่ง
จุก
ควันขึ้นแล้ว
ให้มันเหลืองหน่อย
ยังไม่ถึงคิว เดี๋ยวน้ำลายลง
<laughs> ลายลงหม้อกูนะมึง
หมดกัน มันทำอย่างเงี้ยถ้ามันทำอย่างเงี้ยมันกลัวจะทำนานด้วย